แม่งทุกคนมีอะไรจะพูดวะ วันนี้แม่งรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ เพจฮอนแม่งฮอนจะปิดแล้วว่ะเพื่อน เกมที่เล่นมาตลอดอะความรู้สึกแม่งแย่ว่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเองเขาก็จะปิดแล้วแม่งโคตรเศร้าเลย ไม่มีอะไรจะเศร้ากว่านี้ละเกมที่แม่งเป็นตำนานนะมันกำลังจะจบลงเว้ยรายละเอียดแม่ง <laughs> น้ำตาไหลแม่งหมดหมดแหละ หมดเกมเล่นละไม่ไหวหมดเกมเล่นตอนแรกว่าจะ cast เอาเกมฮอนลงนะเปลี่ยนจาก RoV อะเอาที่เป็นตัวเองที่สุดนะลง แต่แม่งมีประกาศมาว่าจะปิดเกมฮอนเว้ยไม่รู้จะทำไงเว้ยแม่งโคตรเชี่ยเลย Hero of New World อะหลายคนอาจจะไม่มีใครรู้จักผมแต่ก็ช่างอะแต่ว่าผมชอบเล่นเกมนี้มาก แต่ว่าแม่งปิดเว้ยมันจะปิด เพื่อนๆเข้าใจไหมว่ามันจะปิดแล้ว เกมนี้ผมเล่นมาเกือบ10 ปีอะผมเติมไปหลายบาทนะแต่มันจะจบแล้ว จบแล้ว20 มิถุนา65น่าจะปีหน้ากี่เดือน4 เดือน จบแล้ว อวสานสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากมาบ่นว่าอยากมาพูดว่าเกมฮอนแม่งจะจบแล้ว จาก แอร์ channel ครับ